เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักอย่างเช่นเคยครับตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Garena RoV กันเช่นเคยครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับการรีวิวตัวของ Laville นะครับเป็นตัวของ jungle นะครับ แต่เป็นตัว carry นะครับผมเอามาป่านะครับ โอ้โหกูแบกเอง อะไรเนี่ย เอาเหอะ อืม ยังแบกเองนะคอยดูนะตอนนี้ตัวแรงอยู่นะ อย่าคิดว่าไม่แรงครับ ก็เมื่อกี้ครับผมอัดไปแล้วแต่ว่าลืมเปิดไมค์โอ้โห ต้องมานั่งอัดใหม่เลย เมื่อกี้คลิปอย่างดีครับ Laville ครับเป็นตัว ฮีโร่สาย carry นะครับ เป็น carry นะไม่ใช่ assassin นะครับแล้วก็ ตำแหน่งจริงๆของมันก็คือเลน carry นะครับไม่ใช่ jungle แต่ถ้ามัน jungle ได้ก็จะโหดขึ้นอีก หลายเท่านะครับ เพราะว่ามันมี Firestorm Bow นะครับช่วยในการเรื่องนี้มันตีเร็วขึ้นเพื่อให้มันเก็บ stack ตรง passive มันนะครับ passive มันก็คือตีครบสามครั้งก็จะ ได้รับความเสียหายเป็นเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะระเบิดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าคุณใช้ skill หนึ่งไปด้วยมันจะความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็บวกกับกายภาพอีกสองร้อย หน่วยนะครับ ไม่ใช่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะฮะ ฟาร์มแล้วก็จะเริ่มบูนะฮะ ยิงไปเลยจังหวะนี้ มาอีกแล้ว นี่ฮะ ยื้อถอยหลังไป เก่งจังเลยนะเก่งจังเลยเออ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่พิวอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งนะไม่เกินไปนะครับ อ้าว ไปแล้วจังหวะนี้ เคลียร์คลิปไปฮะจังหวะนี้ครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆเลยนะ ฟาร์มไปนะ ฟาร์มฟาร์มได้ดีอย่าแนะนำอย่าเกินเออ เนี่ยประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบหนึ่งนาทีสี่สิบมันโอ้ ยิงตันเลยเออ เออยิงตันเลย เกือบแล้ว เกือบแล้วว่ะทุกคน อืม เกือบเลย วิ่งไปฮะ ยิงคลิปไปเอาฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มได้ดีฟาร์มให้ดูเพื่อนด้วยนะครับเวลาเขาเพื่อนบวกก็เลือกฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็ไปบวกกันดีกว่านะครับ หรือไม่ถ้าจะเอา buff แล้วก็เอา buff รีบเอา buff ให้ตายนะครับ ก็รีบเข้าไปบวกซะ ไอคิวเรียนมาวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนโอ้ยโอ้ยเกือบตายแล้ว โอ้โห เกือบแล้ว นี่แหละครับข้อดีของเคียวนะฮะ มีติดไว้ไม่เสียหายนะครับ ข้อดีของเคียวมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ปังปัง ฟาร์มไปฮะ นี่เนี่ยพอเรากดใช้ skill หนึ่งเวลาที่เราเก็บ stack ครบสามครั้งมันก็จะ เพิ่มความเสียหายนะครับแล้วก็ เรื่องตีรวมมันก็ไม่ใช่นะครับ ฟาร์มต่อฮะ เอาไอเลนดอร์ไม่ โอ้ย จะล้าสักหน่อย เอ็นดอร์ไม่ขโมยฟ้ากูแล้ว เอาไว้ในคำหยาบนะฮะ ระบู ระบูผม โดน เหลือจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย double kill ตอนนี้ไม่ก็ slow จังเลย ยิงตอนนี้ครับก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากครับก็ เล่นไปครับ พยายามอยู่ไกลๆนะครับเนี่ย พยายามยิงให้มันโดนครับ ยิงให้มันโดนให้มากๆเนี่ยพวกคลิป หรือไม่เรายิงคลิปเก็บ stack แล้วไปใช้ skill หนึ่งกับฮีโร่ก็ได้ กด skill หนึ่งครับนี่ครับพุ่ม ไม่เจอแพนแล้ว แพนน่าจะ warp กลับแล้ว ขออภัยเสียงภายนอกด้วยนะครับ เรียบร้อยไม่ต้องใช้ ulti เลย มันดีอย่างงี้ครับมันแรงนะครับ โอ้ได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันทำไมรถมันเยอะจังเลยช่วงนี้ ว่าผมแม่งรถเยอะมาก แล้วผมไม่มีห้องถ่ายทำด้วยนะครับ ผมต้องการห้องถ่ายทำจากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปนี้ครับ ติดตามให้ผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เริ่มใจให้คนทำคลิปนะครับ เออ สวย double kill ดีครับ เออ double kill shutdown ด้วย อ๋อ ไม่ shutdown แต่เมื่อกี้ได้เงินเยอะมากเลยเมื่อกี้ได้ห้าร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ คิวหนึ่ง นี่เห็นไหม ตายฮะ ใครออก ตัวใหม่ออก ออกทำไมอ่ะ เคลียร์คลิปไปฮะจังหวะนี้ เคลียร์คลิปไปเรื่อยๆครับ น่ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะคิวเลนเอาไงล่ะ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  นี่ยังสอเลยเออนี่เป็นไงล่ะ double kill เอ้ยไม่ double kill kill เดียวฮะ ดูดูจังหวะนี้ ไปครับ โอ้ยเออ ตายเลย ได้เลยทุกคน รถรถเยอะจริงๆ เนี่ยมันชอบผ่านนะที่ผมมันชอบอัดคลิปอะพอผมไม่อัดคลิปมันไม่ชอบผ่านเลยนะ ไม่รู้เป็นไรของมันนะครับ ไปแล้ว เอช เจ เค เด็ก เอช เจ เค อาร์ เด็กอนุบาล โน เอาเร็วไปที่นี่ โอ้ยโอ้โห โดนจังเลย โอเคครับได้ซื้อสตรีมแล้ว แต่บางฉากผมก็บวกไม่ไหวนะแม่งเยอะเกิน เริ่มแล้วครับ เอาเริ่มผ่านโยนเกมนั่นน่ะโอ้ย มาแล้ว อืมโดนตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ เรียบร้อย เก็บสองโอ้ดีมีป้องกันนี่ก็ โอเคครับต้องเตรียมก่อนแล้วแหละ นี่เห็นไหมมันตีเร็วเว้ย มาดูคีย์ออกโอ้โห แปดร้อยแบบรัวๆ คิดดูดิทุกคนแปดร้อยคีย์รัวๆเลย แปดร้อยสามสิบจะประมาณเมื่อกี้ก็เกือบเก้าร้อยอ่ะแต่มันเป็นคีย์รัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คีย์มันรัวขึ้น เรียบร้อย น็อกหนึ่งฮะ ไปเลยจังหวะนี้ ดูยิงดัก ดูเลยครับทุกคนดูนะ อันนี้ก็ยิงยักษ์แค่กด skill หนึ่ง skill สองเนี่ย โอ้ ดักผมเลยนี่หว่า ผมไม่เป็นตีผมไม่อ่าผมไม่มีตายเกิดใช้แล้วครับทุกคน อืมตายสามอะ เราไปท้าเขาอีก โอ้ยโดนอีกแล้วโดนประจำเลย โอ้ยตันนานจังวะ ไม่โดนอะไรเลย ถอยถอยถอยฮะ โอ้ มันพาเพื่อนมาด้วยอ่ะ พาเพื่อนมาด้วยมันพาเพื่อนมาด้วยทุกคน ได้ตายเกิดแล้วทุกคน พีทีเรนดอร์ เต็มหน้าเลย ตาย ได้คาบอเลยเฮ้ยได้คาป้อมพูดผิด เกียบจบได้แล้ว มันตายไงก็ตีป้อมได้เหมือนเดิม นะครับเนาะเป็นไงล่ะ ก็ชนะไปแล้วครับ ทุกคน เนี่ยครับตัวใหม่ Laville มันแรงนะครับถ้ามาฟาร์มป่าจริงมันแรงจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเล่น offlane ก็ต้องลำบากนิดนึงว่ามันจะเกิดช้านิดนึงครับ แต่ถ้าเล่นป่าเนี่ยเป็น ตัวที่แบกเพื่อนได้นะครับ แรงเนี่ยก็แบกเพื่อนได้ครับ เราไปดูอธิบายครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับ Laville นะครับก็คือว่า ตัวนี้คือนะครับ คือไอ้ passive มันเนี่ย เขามันเขาบอกว่ามันยิงโจมตีปกติครบสามครั้งครับแล้วก็ มีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับสะสมครบสามครั้งแล้วก็ แต่ละนัดจะสร้างความเสียหายเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะเวลาของหมวดยิงรัวจะ refresh ทุกครั้งที่โจมตีโดนครับ จะ refresh โดนแบบว่า คือถ้าเราตีโดนตลอดนะครับตอนนี้ก็จะสามารถแบบวนๆกลับได้แล้วก็แบบ ต่อเนื่องเป็น skill ต่อเนื่องแบบมันมัน skill นิ่งเลย แล้วก็ skill หนึ่งครับจะเป็น skill buff ให้กับพลังโจมตีตัวนี้ครับจะบวกความเสียหายกายภาพสองร้อยหน่วยแล้วก็บวก Attack Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วครับถ้าหากอยู่ในหมวด Lucky Star ก็คือยิงปกติครบสามครั้งครับ skill นี้จะสร้างความเสียหายเพียงสี่สิบนะครับพร้อมกับ สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ฮีโร่สองฮีโร่ครับที่ไม่ใช่เป้าหมายนะ คือมันเหมือน แยกออกไปอะคือตัวไหนที่มาเหมือนจะรุมเราอะจริงๆนะมันจะแยกออกไปสองคนครับเหมือนมาสามอะเรายิงแค่แบบ carry อย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบ fighter กับ แทงค์อะมันก็จะ ตัวเราใช้ skill เนี้ยมันจะไปยิง fighter กับแทงค์โดยอัตโนมัติ คือเราอะยิง carry อยู่แล้วแต่ว่า skill มันไปโดน ทั้งสามตัวเลยมันจะโดนหมดเลยครับ ถ้าโดนแบบตัวที่ไม่ใช่เป้าหมายเรามันจะแรงครับมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า skill สองไม่มีอะไรมากก็ กด skill สองวิ่งยิงโดนจะทำให้ศัตรู slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หลังใช้ skill โจมตีปกติก็จะติดคีย์นะครับสามติดคีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สาม วินะครับเขาก็ ส่วน ultimate ของเขาเนี่ยก็คือ ยิง ยิงกระสุนแสงไปในทางที่กำหนดครับ แล้วก็ จะระเบิดสร้างความเสียหายเจ็ดร้อยหน่วยเลยนะครับ แล้วก็บวก attack damage อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ติด stun ประมาณ หนึ่ง ถึง สามจุดห้า วินะครับ โดยขึ้นอยู่กับระยะทางที่กระสุนวิ่งนะครับ แล้วก็นะครับก็คือ ถ้าใช้เราถ้าเราใช้ skill หนึ่ง buff แล้วก็ ใช้ skill ulti ยิงความเสียหายจะรุนแรงที่สุดนะครับ จะบวก Attack Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ แล้วก็บวก ความเสียหายกายภาพอยู่ที่ เก้าร้อย เลย เก้าร้อย หน่วยเลยทีเดียว มันก็จะแรงนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ รีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยเก่งครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำในตรงนี้สักเท่าไหร่ครับ ก็ ถ้าอยากทำให้คลิปผมมันดีขึ้น อยากให้ไม่มีเสียงรบ อยากให้มันมีแบบเสียงรบกวนน้อยลงก็อย่าลืมช่วยกด ติดตามนะครับให้ถึงพัน sub เลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะ ให้ผมมีการเปิดสร้างรายได้ แล้วผมก็จะเก็บเงินตรงนั้นมา ถ้าเป็นห้องอัดเสียงให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Jetkoth Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ